ครับพบกับช่องทัพภู ชาแนล นะครับ วันนี้ก็มา
อย่าลืมอวยพรวันเกิดให้ด้วยนะ
วันเกิดของพี่หนูนานะฮะ วันนี้ก็กินหมูกระทะกันนะก็วัน
ทายอายุซิเท่าไหร่
อายุ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบ
มากกว่า
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่นะฮะก็อ่าก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ปีใหม่แล้วเนาะนะครับ ก็อ่าผมขออวยพรให้กับพี่หนูนานะครับ
อ่า อ่า
มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวร้องเพลงก่อนให้เบิร์ดก่อน
เออเออเนาะเอา
เออต้องร้องเพลงไม่
กินก่อนค่อยร้อง
อ่า
ลองร้องก่อน
กินก่อนค่อยร้องอย่าเพิ่งให้ถาเตามาก่อน
อ่ะเออ
เออนะฮะอืมวันนี้เนาะ
เออ
ก็เรามาร่วมอวยพรวันเกิดของพี่หนูนากันนะฮะเอฟ
โอ้โห นานๆแล้วปูได้กินเอ่อของฟรีของฟรีใช่ไหมโอ้โห
ซี <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับ
เขาก็ถ้าภูก็สปอร์ตเวลาถ้าภูมีถ้าภูก็ให้พี่กินด้วย
โหพี่ต่อ อ่าฮะ
ใช่
ใช่ครับผม
เออสปอร์ตอยู่
ตะปูอันนี้เซลตะปูเล่นเฉยๆ
อ่า แซวเหรอแซวเหรอ
เลี้ยงเลี้ยงตลอด
ถ้าภูก็แฟร์
<laughs> เออนะครับ
เอามาตกกลางวันนี่เขาก็เลี้ยงนะ
ขนาดเอาเงินให้พี่หนูนาหนึ่งพันบาท
เออ
ให้พี่หนูนาเอาไป ไปให้อีกคนหนึ่งพี่หนูนาบอก
เอาให้ใคร
เออมี
ตอนไหน
มีมี
อย่าไปพูดอย่า
มีตอนไหน
พี่หนูนาบอกอย่าเอาไป
ไปพูดอย่าไปพูดถึงเป็นประเด็นอย่าเป็นประเด็น
เอาไว้ใช้
อย่าไปพูด
พี่เป็นห่วงพี่เป็นห่วงทัพภูทัพภูก็เป็นห่วงคนอื่นต่อเออก็ไม่เป็นไรน้องคนห่วงคนอื่นทัพภูมีน้ำใจ
ตอนไหนอะ
มีทัพภูเป็นคนมีน้ำใจนานแล้ว
นานแล้วนานแล้ว อย่าไปพูดเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นไม่อยากให้เป็นประเด็น
อ๋อ
ก็คือพูดถึงว่าน้องทัพภูก็มีน้ำใจกับพี่
อ๋ออย่า อ่ะครับอย่าไปโอ้ผมก็คิด
เออ ก็มีกับน้ำใจกับคนอื่นเออ
คิดออกแล้ว ผมคิดออกแล้วเอออย่าพูดดีกว่า
คิดออกแล้วเออ
มันนานแล้วนะ
เออ พูดถึงเรื่องมีน้ำใจไงนะภูเป็น
มันนานแล้ว
อ๋อ
คนมีน้ำใจ
ครับขอบคุณครับผมอืม
เป็นอดีตไปแล้ว
ไม่พูดถึงคนถ้าภูเป็นคนมีน้ำใจ
อืมนะครับ
อันนี้น้ำซุปใช่ไหม
ใช่อันนั้นน้ำซุปมา
มันจะเป็นประเด็นมันจะเป็นประเด็นอะไร
ไอ้มัน
ไม่ใช่ไม่เป็นประเด็นแต่ว่าเขามีน้ำใจ
อย่าเอาอย่ามันเดี๋ยวมันก็ไฟมันกระฉูดขึ้นมาทำไงเนี่ย
เอามันต้องเป็นอย่างนี้แหละมันถึงจะมี
โอ้
มันจึงจะพลิกขึ้นพลิกลงพลิกขึ้นพลิกลง
อ๋อนะฮะ
น้องเป็นคนมีน้ำใจจริงๆนะคะพี่หนูนาก็ขอตอบแทน
ใช่ครับผม อ่า
น้ำใจของน้องในวันนี้
ครับผมอืม
ตอบแทนน้ำใจน้องทัพภูเนาะ
ครับผม
มา มา มานี่ก็ไกลนะ หลายร้อยกิโลเนาะ
ใช่นะครับ
กลับอีกร้อยกว่ากิโลมาก็ร้อยกว่า แล้วก็มา
อ่าฮะ
อยู่ใกล้กันแล้วนะคะ มีโอกาสก็มากิน
ครับผมก็ผมก็ไม่เคยลืมนะครับอ่า
มากินกันปาร์ตี้กันเนาะ
อ่า พี่ต่อกับพี่นุนานะครับ มาทุกครั้งเนาะก็ให้ที่นอนที่หลับที่นอนนะครับ ในบ้านนะฮะอยู่เนี่ยแหละเนี่ยในภายในกุลเรือคำเนี่ยแหละนะครับ
พูดเลือกคำนะ
อ่า
ตอนนี้ไม่มีที่นอนให้เนาะ มีเต็นท์ให้อยู่นะ
ครับผม อ่าครับ
กางเต็นท์ได้
กางเต็นท์ได้
กางเต็นท์นะอ่า
แต่ตะปูไม่ยอมกางเอง
อ่า
พรุ่งนี้
เพราะว่า
อ่า
วันนี้ตะปูเอ่อมี มีแม่
แบบ basic basic เรามาร่วมกันกินหมูกระทะกันนะคะเราไม่มีโอกาสได้มากินเลยเป็นครั้งแรกเนาะ
นี่นะครับ นะ หมูกระทะนะครับมา เออ ไม่มีของขวัญให้พี่นุนาเลย
ไม่เป็นไรไม่
ไม่ร้อง
อ่า
Happy Birthday ก็พอแล้ว
น้ำใจก็พอ
อ๋อนะครับผม
เป็นน้ำใจ
อ่า
เดี๋ยว
เล็กๆน้อยๆจากพี่หนูนานะคะ
ครับผม อ่า
เดี๋ยวจะจุดเค้กวันเกิด
พาน้อง มากินข้าว
อ่า
ให้ ไปสั่งเค้กวันเกิดมาก่อนนะ
ไม่เอาเค้ก
เออเอาอย่างเนี้ย
เอาหมูกระทะนี่แหละ
ผมออกแล้วพี่ต่อจะให้ไอ
<laughs>
ให้ของขวัญพี่นุนาคืออะไร
เอาวันวาเลนไทน์ด้วยไง
เออวันหอมแก้มไงเอ
โอ้ไม่เอา
อ <laughs> เอาดิ
เรากินหมูกระทะกันนี่แหละดีแล้ว
เอา วันเกิดพี่นุนานะ อ่าพี่ต่อ
เขาเกิดใกล้วันวาเลนไทน์ด้วยนะ
ใช่ให้ความรักและความอบอุ่นด้วยเออคืนนี้ด้วย
อ่า <laughs>
<laughs> พี่ต่อชอบแล้วเนี่ยอ่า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 เออ
ถูกใจเลยถูกใจเลย
ไม่ชอบชอบชอบแต่กินอย่างเดียวก็พอ
เออ อืม
เรามากินร่วมกัน
โอเคนะครับ
รอบวันเกิดใกล้วันวาเลนไทน์เนาะ
อ่า โอเคเตามาแล้วนะครับก็ร้องเพลง Happy Birthday พี่ต่อ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงยังตั้งกล้องอยู่
อืมพี่ต่อเตรียมอยู่
นี่ กล้องนี้
เตาไฟร้อนด้วยนะ
อ่านะครับพี่ต่อก็ทำกล้องทำอะไรนะฮะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ อ่าเนี่ยเชียร์แล้วนะครับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อืมยังไม่พร้อมนะครับยังไม่พร้อมอีก
ใส่ไมค์ก่อน
อ่ายังไม่พร้อมนะ มันต้องว่องไวพี่ต่อว่องไว อ่า
กล้องนี้มันช้า
มันยังไงมันยังไง
มันเข้าโปรแกรมช้า
อ๋อ
มันไม่เหมือนรุ่นใหม่
อืม
รุ่นนี้มันตกรุ่นมาแล้ว
ตกรุ่นนะ
ได้แล้ว
อ่าอ่า อ่า
ป้า
ห้าสี่ได้ยัง
ได้แล้ว
โอเค ร้องสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่านำอ่า อ่านะครับ
อ้าว
ห้าสี่สามสอง
อ้าว เดี๋ยวใส่ นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
Happy birthday อ่าเอาเด้เด้อ่าเอา
สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับวันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย
มาร่วมกัน
กินหมูกระทะ
กินหมูกระทะ
นะครับเนื่องใน
ครั้งแรกนะคะที่ได้ร่วมกันกิน
เนื่องในโอกาส
โอ้ทัพภูมาด้วย
มาด้วยนะฮะไม่พลาดไม่ได้นะครับของฟรีเนาะ
ของฟรีมา
เต็มใจเลี้ยง
ไม่มาไม่ได้นะ
เออนะครับเออ
เต็มใจเลี้ยงน้องไม่ต้องเกรงใจค่ะ
ครับผม
วันนี้เนื่องจากเป็นวันเกิดนะ
ครับผม
ก็
วันเกิดของลูนาใกล้กับวันวาเลนไทน์
ใช่
ก็เลย เขาก็เลยถือโอกาสมาเลี้ยงเราจริงๆเราอยากจะเลี้ยงอยู่แต่ว่าเราไม่มีเงิน
อ่า อ่าแล้ว โอ้
เพราะว่า
เดี๋ยวมันก็มา
หมดไปเยอะ
อ่า
หมดไปเยอะแล้ว
นะครับพี่นุนาอยากได้อันเดียวนะครับก็คือแสดงความรักนะครับให้ซึ่งกันและกันเอ้าใช่ไหมคนเป็นแฟนกันน่ะ
อยากได้อะไรเอ่ย โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
เออใช่ไหมพี่นุนา
เขินนะ
อยากกินหมูกระทะอย่างเดียว
เออ
อยากให้พากินหมูกระทะ
เออ อย่างนี้ก็ต้องมี
อ๋อเดี๋ยวร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน
อย่างนี้ก็มีหอมแก้มเนี่ยสักสองข้างเลยซ้ายขวาเลยอ่ะ
ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน ร้องเพลงก่อน ร้องเพลงก่อน
อ่ะโอเค
อ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you อ่านะครับขอให้พี่นุนามี
to you อ่า อยากได้อะไร อ่ะ
อ่านะครับผม
อยากได้อะไรไปซื้อเองนะ
อ้าว
อยากพากินหมูกระทะ
อ่านะครับผม
อยากพากินหมูกระทะ
อ่านะฮะอ่า
เต็มใจไม่ต้อง
กินหมู
ครับ
เกรงใจ
กระทะ
ผมอ่า
โอเค
ก็ขออวยพรนะ
ครับผม
อ่าเนื่องในวันเกิดก็ขออวยพรขอพระเจ้าได้ทรงอวยพร
อืม อ่า อ่า
ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
อ่าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามที่หวัง อยากได้รางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
อืม
จะได้มาปลดหนี้ปลดอะไรหมด
สาธุ
อ่านะฮะ
นมเปรี้ยวก็จะได้สบายนะ
อืม
แล้วก็
ขาวด้วยเพื่อนนมเปรี้ยวด้วย
อืม
เพื่อนนมเปรี้ยวก็จะสบายด้วยนะ
เราก็จะสบาย
ก็ ให้
คนที่รักเราคนที่เรารักก็จะได้สบาย
ทำ YouTube ก็ให้ปังๆ
อืม
ให้มีคนเข้ามาชมคลิปเยอะๆได้เงินจาก
นะฮะ
YouTube เยอะๆ
ครับผมนะฮะก็เป็นคือว่าว่าเออเป็นทำงาน
โอเคนะ ก็ มีแค่นี้แหละ
YouTube เราก็ต้องมียอดอยากได้ยอดดูยอดผู้ชมนะครับปังๆเนาะนะครับอ่าหลักพันขึ้นนะครับอ่า
อวยพร
นะครับ
อวยพร
เมื่อกี้ผมอวยพรแล้วนะครับอ่านะครับหลักพันขึ้น
เอาอวยพรแล้วเหรอ โอเค
หลักพันขึ้นแต่ละ
นะครับอ่า
เอา
คลิปเนาะ
ใช่แต่ละคลิปนะก็จะรอดนะครับ
เอาจัดการเจิมก่อนเลยเอาเจิมก่อน
สาธุมา
อืม
เอา
ลุย
อ่านะครับ
ขอบคุณค่ะ
ลุยก่อนเลย
เอาลุยเลยเดี๋ยวเจ้าของวันเกิดนะครับ
ลุย เย่
ให้
นำทีมเลย
เจ้าของวันเกิดลุยก่อน
อ่าอ่า
อ่ะ
อ่ะ
ไป
นะครับลุยเลยนะครับอืม
ให้ให้จิ้มก่อน
โอเค
ให้จี้ก่อน
ลุยแล้วลุยแล้ว
เอาลุยแล้วนะอ่า
อ่าลงลงผักไปก่อนแล้ว
แล้วนะ
อืม
ลงผักไปแล้ว แล้วก็ น้ำจิ้มก็น่าจะอร่อยนะ
น้ำจิ้มนะครับก็ก็
เราเคยเติมน้ำจิ้มเนาะ
เออใช่
เรามารอบนั้น
อ่า
อืม
เคยมารอบนึงแล้วปีใหม่เนาะ
อ่า น้ำจิ้มก็จะมีสองรสใช่ไหมพี่นุนา
แต่ว่ายังไม่เคยเลี้ยงใครเราจะเลี้ยงน้ำจิ้ม
มีกี่รส
มีเพราะว่าเราจะชอบน้ำจิ้มแบบ
เลี้ยงทัพภูนี่แหละ
สามรส
สามรส
อ่าสามรสมันจะมีเปรี้ยวเผ็ดหวาน
ฮะ อ่านะครับ อืมฮะ
เปรี้ยวไหมคะอร่อยอยู่นะ
ก็อันนี้กิโลนะฮะอันเนี้ย
เขาชั่งเป็นกิโล
อ่านะ
หมดสามถาดนี่สามร้อยหกสิบบาทเอง
สามร้อยสิบบาทนะครับ
เออไปเอามาอีกเด้อ
อ่าฮะได้นะครับ
ไม่อิ่มก็ไปเอามาอีก
เพิ่มเด้อ
ถ้าไม่อิ่มก็มาเอาเอามาเพิ่มอีกนะฮะ เอฟ ซีอ่า
ใช่
ที่เกินนั้นก็ถ้าผู้อาจจะเลี้ยงก็ได้
อ่าล่ะอ่าได้ได้ได้นะครับอ่าอืม
พูดเล่นกัน
อ่า
อย่าพูดเล่นมากเลย
เอา ยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อย
ได้เอา เอาจริงๆนะฮะ
ไม่ยิ้มเลย
ทำคลิปอย่าเล่นมาก
อ่านะฮะ <laughs> พี่ต่ออ่า
แล้ว เอฟ ซี เขาไม่รู้ว่าเรา
เสีย
อืม
เล่น
กันเล่นๆนะครับผม
อืม
ก็นี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศในวันเกิดของหนูนานะ
โอเคนะครับเนาะก็ขอให้พี่หนูนาอ่านะครับอวยพรให้พี่หนูนาอีกครั้งหนึ่ง
เราก็มากินหมูกระทะ
ค่ะ
นะฮะก็
กันนะครับอ่า
ขอให้มีแต่คนรักคนหลงเนาะมีคนเมตตามหานิยมนะครับนะการเงินไหลมาเทมานะครับ
ให้มี เอฟ ซี เยอะๆให้มี
อืม
เอฟซี
อืม
อ่าแม่ยก
อืม
อ่า
โอ้โหเจ้าก็ได้ว่าเป็นจริงเป็นจังว่าเป็นการเป็นงาน
รายจ่ายขอให้น้อยๆมีแต่รายรับนะครับผม
ให้ให้เป็นรายรับสู
สูงสูงอ่านะครับใช่นะฮะ
สูงกว่ารายจ่ายเนาะรายจ่ายน้อยๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาค่ะมาร่วมกินหมูกระทะด้วยกันนะคะ
โอเคนะฮะเนาะ นะครับผม
นานๆจะ
อ่า
อ่ะแต่พูลง
มีโอกาสทีหนึ่งนะ
จิ้มต่อที่สอง
โอ
มา
โอเคนะฮะ
ต่อ
เร็วกล้าแล้ว
อ่ะมันยังไม่ถึง
โอเคนะครับ
จัดไป
ยังไม่ถึงห้านาทีเลย
อ๋อของพี่ของพี่เหรอ
เอามา
มาไทยมาไทยหมูกระทะตัว
เอา เอามานะครับ
<laughs>
มา
ผมก็จะลุยกันต่อเลย
มากินหมูกระทะ ไฟกล้าแล้ว
อ่า
เอานะครับ
ไฟกล้าแล้ว
เอาลงเลยแล้วนะ เอฟ ซี
เนี่ย
มา
อ่าลงลง
ดูเร็ว
ลงลุยเลย
ไม่ต้องเกรงใจ
ลุยเลยนะฮะ
อ่า
เอาไปไปทางโน้น
อ่าเลยใส่อ่ะ
ต้องเกรงใจ
อืม
ปลาหมึกก็มี ใส่
แต่ภูไม่ได้เอาไม้มาเหรอ
ไม่ได้เอาไม้มา
เออไม่ได้เอาไม้มาเผื่อขอโทษด้วย
อ้าว
ไม่เป็นไร
นี่ไง โอ้ไม้ขาตั้งกล้อง
ไม่ไม้กันขาขาตั้ง ค่อยจะตั้งแล้วเนี่ยของค่อยตั้งได้เนี่ยค่อยมีขาตั้งอยู่
มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อ โดนโดนหนูน่าสิได้เลี้ยงเทือนึงเด้อค่ะเด้อ
ครับ
โนโดนมาก
คือคือ
ครั้งแรกเลยอยู่อันนี้เป็นครั้งแรกเลยเนาะ
คือผม นะ อ่าครับผม
ที่พี่หนูนาตอบแทนน้ำใจน้องๆนะคะ
คือผมก็ไม่รู้นะวันเกิดพี่นุนาไงนะครับปกติก็พี่นุนาก็เงียบนะครับไม่เคยพูดนะให้ฟังให้ใครฟังเลย
อืม
ใช่
อ่ะพี่ต่อรู้ไหมว่าวันเกิดพี่นุนาวันนี้
รู้ รู้
รู้แต่แต่ไม่เคยบอกใคร
อ๋อ เอาเหรอ
ยังไม่บอกใคร
อ๋อ
เกรงใจ
เราไม่อยาก
ไหล
เกรงใจ
เป็น
ล่วง
แล้วเงียบเงียบ
ภาระใครเนาะเพราะว่า มันเกิดเราเราก็กินกัน
ชอบอยู่เงียบเงียบ
อืมนะฮะ
กินกันตามภาษา
ชอบทำอะไรเงียบเงียบชอบอยู่ตามภาษาพวกเรานี่แหละ
สาสามีเอ่อเอ่อตามภาษาสามีภรรยา
คือวันเกิดผมนี่เออกระเถิกเลยนะครับ
อืม
<laughs> โอ้ถ้าได้รางวัลที่หนึ่ง
คือกระทึกคือโคมใช่ไหม
เออ
ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งนะทัพ
อืม
ฮะ
ภูลำ ลำเก้าสิบเก้าคนสามวันเลยนะ
อ่าฮะ
ลำเก้าสิบเก้าผู้ชายผู้หญิงเอาหมดเนาะ
อ่าฮะ
ลำสามวันเลยเก้าสิบเก้าคน
คือว่าเออวันเกิดผมเนี่ยโลกต้องรู้วันแล้ว
อืม
เออ
อืม
อันนั้นมันเป็นได้นะ
โลกต้องรู้ใช่ไหม
เอาสิบเอ็ดนาทีแล้วของคุณภูอ่ะ
อ่าโอเคนะฮะก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ปิด
subscribe กับช่องทัพภู Channel นะฮะ
แล้วก็
ต่อทีที Channel นะครับอ่า
อ่าแล้วก็อะไรอีกหนูนา
นูนาพาไปดูอ่า
อ่า
เปรี้ยวนะคะ
นะครับแม่นมเปรี้ยวด้วยนะครับอ่าอย่าลืมด้วยครับผม
อ่าอันเดียวกัน หนูนาพาไปดู search ไปก็เจอ
ค่ะ
search ไปก็เจอปิ้งปังปิ้งปังเลยนะฮะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับขอบคุณครับและอย่าลืมค่ะอย่าลืมข้ามโฆษณานะฮะ
อืม
เอฟ ซี ถ้าดูคลิปแล้วนะ
ห้ามกดข้ามโฆษณาปฏิ
ใช
อย่าลืมข้ามโฆษณา
ห้ามชม่โฆษณา
ใช่นะฮะ
พูด
ห้ามกดข้ามโฆษณานะฮะเนาะให้
<laughs> เออ
เออ
พี่ๆนะครับอ่าที่แต่ละคนได้ทำ YouTube จะได้มีรายได้นะฮะเอฟ
อืม
ซี รายได้จากตรงนี้นะครับ สำคัญที่สุดนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ โอเค ขอบคุณมากมากๆครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับผม เจอกัน อี พี หน้าครับผม
เฮงเฮงปังปัง
ครับ
ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ